ส่วนใหญ่ปัจจุบันนี้นะคะที่เป็นมากที่สุดก็ความดันโลหิตสูง อันนี้จะเป็นเหมือนอันดับ top ๆเลยนะคะ แล้วก็ตามมาด้วยไขมัน ไขมันสูง แล้วก็หัวใจและหลอดเลือดพวกนี้จะตามกันมา แล้วก็อีกโรคหนึ่งที่สำคัญที่คนกำลังเริ่มเป็นเยอะ แล้วก็มีความเสี่ยงแล้วก็อันตรายสูงมาก ก็จะเป็นโรคเบาหวาน อันตรายสูงเพราะว่าพวกนี้เขาจะลดการกินน้ำตาลไม่ได้ หรือว่าอาหารไปเพิ่มความหวานของเขาอ่ะเขาก็จะกินเป็นประจำมันทำให้น้ำตาลเนี่ยที่สูงในหลอดเลือดเราเนี่ยสูงจัดแล้วมันสามารถทำให้คนไข้เนี่ยน็อกอะน็อกน้ำตาลอะไรเงี้ยมันก็จะมีความเสี่ยงสูงในในระบบร่างกายบางคนก็ถึงขั้นแบบช็อกจนเสียชีวิตก็เป็นได้ ส่วนโรคความดันโลหิตสูงเนี่ยที่มันอันตรายเพราะว่าหลอดเลือดของเราอะถ้าเกิดความดันมันสูงมากๆอะการส่งเลือดไปเลี้ยงร่างกาย มันจะต้องอาศัยหัวใจพอมันบีบตัวแรงๆพวกเนี้ยมันมันก็เหมือนเราเปิดก๊อกน้ำอะค่ะไอ้ที่มันพุ่งจูดแรงๆมันก็สามารถไปดันหลอดเลือดที่เล็กๆที่เป็นหลอดเลือดฝอยอาจจะมีตามร่างกายเราหรือว่าส่วนใหญ่ที่อันตรายมากก็จะเป็นหลอดเลือดในสมองที่เล็กๆมันสามารถแตกได้พอมันแตกปุ๊บเนี่ยก็จะเสี่ยงให้เลือดออกในสมองในอะไรพวกนี้มันก็เลยจะทำให้คนไข้เนี่ยเป็นเกี่ยวกับโรคหลอดเลือดสมองอัมพฤกษ์อัมพาตหรือว่าบางคนอาจจะเสียชีวิตเลยก็ได้จากความดันสูงคิดว่าไม่ได้อันตรายกันใช่ไหมคะเพราะคนส่วนใหญ่เนี่ยเขาไม่ได้คิดว่าอันตรายบางทีสูงเล็กน้อยก็อาจจะยังไม่ถึงขั้นที่เป็นอันตรายมากแต่บางครั้งอ่ะคนที่สูงเล็กน้อยอย่างในระดับประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยหกสิบน่ะคิดว่าตัวเองอ่ะไม่เป็นอันตรายอะไรก็ไม่ได้ดูแลรักษาตัวเองแต่ว่ามันมีภาวะที่ทำให้กระตุ้นมันสูงขึ้นได้อย่างกรณีทำงานเหนื่อยมากๆนะคะหัวใจก็จะเต้นเร็วขึ้นมันก็ยิ่งพุ่งสูงขึ้นหรืออากาศร้อนอากาศเย็นจัดสมมติว่าบางคนไปทำงานตากแดดอะไรพวกนี้มันจะเป็นส่วนกระตุ้นแล้วก็อีกบางส่วนก็คือความดันสูงประมาณนี้แล้วอดนอนหรือว่าแบบพักผ่อนไม่เพียงพอหรือว่าอาจจะใช้พวกสารกระตุ้นเครื่องดื่มแอลกอฮอล์หรือไม่ก็พวกยาเสพติดพวกนี้มันสามารถทำให้ความดันจากที่มันไม่ได้สูงมากค่ะมันจะพุ่งปี๊ดขึ้นมาเป็นสองร้อยก็มีเนี่ยแหละค่ะมันเป็นความเสี่ยงที่ว่าบางคนเป็นเล็กน้อยก็เลยคิดว่าตัวเองไม่อันตรายแต่ในภาวะที่ร่างกายมันแย่มันก็สามารถปี๊ดขึ้นมาสูงได้ ถ้าเป็นความดันนะคะพวกนี้ระยะยาวบางทีเขาจะต้องทานยาพอทานยามากๆก็จะเสี่ยงโรคไตนะคะโรคหัวใจและหลอดเลือดอย่างที่บอกก็คือหัวใจเขาจะทำงานหนักถูกไหมคะหัวใจพอทำงานหนักๆเนี่ยเขาก็จะมีภาวะหัวใจโตนะคะเกี่ยวกับหลอดเลือดก็จะมีตีบตันอะไรพวกนี้หรือว่าแตกได้ก็เนี่ยมันจะตามมาก็เสี่ยงอัมพฤกษ์อัมพาตตามมาเนี่ยมันจะเป็นผลพวงกันนะคะแต่ละโรคและอย่างอีกบางคนที่เป็นเบาหวานการเป็นเบาหวานเนี่ยน้ำตาลในเลือดสูงๆมากๆเนี่ยสามารถทำให้เลือดเดินไม่สะดวกหัวใจก็จะทำงานหนักเพื่อจะส่งเลือดความดันก็ขึ้นมาอีกอะไรเงี้ยค่ะมันก็จะเป็นผลพวงร่วมกันมันจะพ่วงโรคอื่นตามมาเพราะว่ามันเป็นการทำงานของระบบหัวใจและหลอดเลือดพวกนี้มันก็เลยส่งผลให้เป็นผลพวงให้โรคอื่นตามมามันเหมือนภาวะแทรกซ้อนที่จะตามมา แต่ส่วนใหญ่เนี่ยถามว่าถ้าเป็นนะคะ มันจะไม่ค่อยเป็นโรคเดียว ถ้าโรคเดียวนี่ก็จะเป็นเปอร์เซ็นต์สูงเหมือนกัน แต่ว่าพวกมาสองโรคสามโรคนี่เปอร์เซ็นต์ก็ตามกันมา อย่างคนเป็นความดันก็จะมีไขมันสูงในหลอดเลือด โรคหัวใจตามมานะคะ หรือคนเป็นเบาหวานก็จะเสี่ยงโรคหัวใจโรคความดัน หรือว่าจอประสาทตาเสื่อมมันมันตามมาอีกนะคะ อันนี้คนอาจจะไม่ค่อยรู้จักว่ามันตามมากันยังไงอย่างเบาหวาน แล้วทำไมมันจะมีโรคจอประสาทตาเสื่อมตามมาด้วย เพราะว่านึกถึงว่าถ้าเลือดเราข้นมากๆ เราก็กินน้ำตาลเยอะแล้วเหมือนน้ำเชื่อมอะค่ะ พอเป็นน้ำเชื่อมปุ๊บเนี่ยการไหลเวียนมันไม่สะดวกแล้วมันหนืดนึกออกไหมคะ มันไม่ใช่เหมือนเลือดเราปกติหรือเป็นน้ำที่มันจะซึมไปตามส่วนต่างๆได้ดี มันก็จะหนืดไอ้หลอดเลือดเล็กๆเขาเข้าไปไม่ถึงถูกไหมคะ เลือดเราจะไปเลี้ยงไม่ได้ พอมันไปเลี้ยงไม่ได้จอประสาทตามันไม่ไม่มีเลือดไปเลี้ยง จอประสาทตามันก็เสื่อม ไตก็เหมือนกัน คนเป็นเบาหวาน หลอดเลือดที่จะไปเลี้ยงไตก็ไปได้ไม่ถึงไตก็เสื่อมง่ายมันมันเป็นผลพวง ตาไตเท้า พวกเท้าเราคนที่เป็นเบาหวานทำไมถึงชา เพราะว่าปลายประสาทเนี่ยเลือดไปเลี้ยงไม่ค่อยได้ แล้วยิ่งบางส่วนนี้ไม่ค่อยออกกำลังกาย ก็ยิ่งการไหลเวียนไม่ค่อยดี มันมันพ่วงกันมา ก็จากการที่เราทำงานมานะคะยี่สิบกว่าปีเนี่ยเรารู้สึกว่าเอ๊ะคนไข้แบบนี้เราเคยแนะนำให้เขาไปดูแลรักษาตัวเอง แล้วเขาอ่ะสามารถหายโดยเขาไม่ต้องใช้ยา เพื่อจะได้ไม่ต้องเสี่ยงจากภาวะแทรกซ้อนเนี่ยได้ เราก็เห็นความสำคัญโอ้เราอยากช่วยเหลือผู้คนเนาะเพราะโรคพวกนี้มันเป็นมาเยอะมากค่ะ พอคนที่เป็นมาเยอะๆอ่ะมันมันมีส่วนทำให้เขาเนี่ยภาวะแทรกซ้อนเขาก็ตามมา ถ้าเขาดูแลรักษาตั้งแต่เนิ่นๆหรือว่าเขาอาจจะเป็นแล้วก็ได้ เขาสามารถดูแลตัวเองให้หายได้ การรักษาพวกนี้ลำดับแรกเราก็ยังจะไม่ต้องหยุดยาเลยถูกไหมคะ เพราะว่าเรากินยาเป็นโรคประจำตัวมาตลอด เราก็ต้องค่อยๆ ปรับลดยาลง ถ้าเราดูแลร่างกายได้ก็จะให้เขาเนี่ยหยุดยาเป็นบางตัว หรือลดการใช้ยาสมมติว่าถ้ากินสามเวลาก็จะลดเหลือสองหรือเหลือหนึ่งแต่ต้องเอาเขามาตรวจนะคะ หมายถึงว่าตรวจความดันสมมติว่าถ้าเป็นความดันสูง หรือว่าเจาะน้ำตาลในเลือด เราก็ต้องเอาเขามาตรวจอาจจะสักสองอาทิตย์หรือสามอาทิตย์ทีนึงหรือเดือนละครั้ง ก็ต้องติดตามการตรวจอยู่ แต่ว่าก็ค่อยๆ ลดยาไม่ใช่ลดหัวภาพเลย เพราะว่าถ้าเราปฏิบัติตัวแล้วก็ดูแลตัวเองไม่ได้ หรือว่ากินอาหารยังไม่ถูก แล้วก็ยังไม่ออกกำลังกายอะไรพวกนี้บางอย่างเนี่ยมันอาจจะลดยาหัวภาพเลยไม่ได้ ก็ต้องค่อยๆนี้ แต่ถ้าเขาดูแลได้แล้วก็ตรวจวัดดูแล้วเขาปกตินะคะ ทั้งความดันทั้งเบาหวานดูแลร่างกายได้ เราก็สามารถให้เขาหยุดยาได้ ในเมื่อไม่กินยาแล้วอ่ะก็ปกติก็หยุดยา เพราะว่าเขาดูแลตัวเอง แต่ถ้าไม่ดูแลตัวเองนะคะทำยังไงก็ลดยาไม่ได้ค่ะ ก็ต้องทานยาไปตลอด โรคพวกนี้สมัยก่อนเนี่ยเริ่มทำงานแรกๆนี่ไม่ค่อยมีเลยนะคะ ไม่เคยเจอคนไข้ที่เป็นเบาหวานเชื่อไหมคะทำงานมาตั้งแต่ปีสามเก้าคือรับราชการอยู่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพระดับตำบล ไม่เคยเจอเคสค่ะ ตอนหลังมาเนี่ยเอ๊ะทำไมเริ่มขึ้นเริ่มขึ้น ด้วยการกินอยู่ที่ง่ายขึ้น ซื้อกินก็ง่าย ของหวานก็กินง่าย แล้วบางทีเนี่ยเราต้องการเราชอบรสจัดๆมันก็เลยส่งเสริมให้เราเป็นโรคง่าย มันเยอะขึ้นเยอะขึ้นนะคะจากที่โรงพยาบาลส่งเสริมที่เราทำงานอยู่เนี่ยรับผิดชอบประชากรเนี่ยประมาณหมื่นกว่าคนเจอแล้วก็พบว่าคนที่เป็นโรคทั้งเบาหวานความดันหรือว่าโรคหัวใจหลอดเลือดไขมันสูงโรคอ้วนเนี่ยประมาณเกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะเยอะมากพอเราเห็นตัวนี้แล้วเราอยากช่วยคนที่เราออกมาดูแลแล้วก็มาแนะนำพวกนี้เราอยากช่วยคนจริงๆว่าใช้กับคนไข้แล้วเราไปรักษาเขาเนี่ยหายหลายคนแล้วได้หยุดยาเราก็โอ้รู้สึกอยากช่วยให้มันแบบขยายวงกว้างมากขึ้นนะคะ ตอนนี้ก็เน้นกลุ่มที่เป็นโรคเรื้อรังแล้วก็โรคที่มันต้องใช้ยาติดต่อกันนานๆนะคะก็จะมีเก้ากลุ่มโรคนะคะที่อยากจะมาแนะนำแล้วก็มาช่วยเหลือก็คือก็จะมีโรคที่ผลพวงของโรคไม่ติดต่อแล้วก็เขาเรียกว่าโรค เอ็น ซี ดี นะคะปัจจุบันนี้เป็นโรคเรื้อรังที่เราต้องใช้ยานานนะคะโรคแรกที่อยากจะบอกก็คือโรคความดันนะคะความดันโลหิตสูงโรคเบาหวาน ไขมันในหลอดเลือดนะคะแล้วก็ไขมันพอกตับนะคะโรคเกี่ยวกับระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายอย่างพวกภูมิแพ้อะไรพวกนี้นะคะโรคปวดข้อปวดกระดูกนะคะปวดข้อปวดเข่าหรือว่าข้อเข่าเสื่อมแล้วก็เกี่ยวกับระบบการไหลเวียนพวกนี้นะคะแล้วก็หัวใจนะคะพวกนี้แล้วก็โรคอ้วนลงพุงแล้วก็โรคเกี่ยวกับการปวดหลังนะคะกระดูกทับเส้นเราสามารถดูแลได้ในในกรณีที่เวลาถ้าเรารักษาตัวเองแล้วก็ดูแลตัวเองดีๆนะคะถึงจะเป็นโรคแล้วโรคก็บรรเทาอาการได้หรือว่าบางโรคนี่หายขาดได้ขอให้แบบดูแลแล้วก็เกี่ยวกับอาหารการกินเกี่ยวกับการออกกำลังกายพวกนี้แต่มันจะมีวิธีการที่ง่ายทำอะไรเราต้องง่ายแล้วคนไข้เข้าถึงแล้วต้องทำง่าย คลิปฟรีนี่มีอยู่เยอะมากในช่องเลิกยาเหอะของครูพยาบาลรักนะคะที่ทำไว้ให้ลองไปติดตามดูนะคะแล้ววันนี้สำหรับใครนะคะที่อยากได้แบบกระชับแล้วก็เป็นสเต็ปขั้นตอนเข้าใจง่ายๆสามารถเรียนรู้ได้นะคะในคอร์สที่ชื่อว่ารักษาเก้าโรคเรื้อรังแบบไม่ใช้ยาซึ่งครูพยาบาลรักนะคะได้ถ่ายทอดไว้จากประสบการณ์แล้วก็การเรียนรู้แล้วก็การเอาไปใช้กับคนไข้มาเยอะมากที่เขาหายจากโรคเรื้อรังพวกนี้นะคะเพราะครูพยาบาลรักคิดว่าในแต่ละบ้านนะคะมันจะมีคนที่เป็นโรคพวกนี้มากกว่าหนึ่งโรคในแต่ละบ้านอย่างน้อยบ้านหนึ่งก็จะมีสักหนึ่งคนหรืออาจจะหลายคนหรืออาจจะเป็นคนละหลายโรคก็ได้นะคะและครูพยาบาลรักเชื่อว่าการที่เข้าไปเรียนรู้แล้วก็เอาไปดูแลตัวเองเนี่ยถ้าคุณเป็นหนึ่งโรคคุณอาจจะหายได้แล้วก็คุณก็จะไม่เพิ่มโรคขึ้นมาอีกนะคะคือจะเจอว่าคนไข้เนี่ยที่เป็นโรคเรื้อรังพวกนี้นะคะสุดท้ายเนี่ยจะเป็นโรคไตเป็นจำนวนมากเพราะทุกโรคที่พบเจอมาเนี่ยเป็นโรคเรื้อรังที่จะต้องกินยาเป็นระยะยาวเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณตัดวงจรโดยคุณไม่ต้องใช้ยาแล้วก็หายจากโรคไปแล้วคุณก็จะลดความเสี่ยงการเป็นโรคไตตามมาได้เพราะโรคที่มันรักษายากๆมากที่สุดก็คือโรคไตนะคะในเมื่อเป็นโรคไตแล้วเนี่ยโอกาสหายเนี่ยมันจะยากมากแล้วก็จะทรุดลงเรื่อยๆจนถึงขั้นล้างไต การรักษาแต่ละครั้งหรือแต่ละเดือนที่คนไข้รักษานะคะ จะใช้เงินจะเป็นจำนวนมากนะคะ ในการรักษาแล้วคุณจะต้องไปพบหมอเนี่ยอาทิตย์หนึ่งอาจจะหนึ่งถึงสามวันหรือบางคนไปทุกวันเลยนะคะ เพื่อล้างไตวันละสี่รอบ แล้วคุณจะต้องไปพบหมอเพื่อจะฉีดยา แล้วก็ให้ยาเสริมธาตุเหล็กโอเป็นอะไรที่ยุ่งยากแล้วก็แบบทรมานที่จะต้องไปเจอหมอทุกวันนะคะ เพราะฉะนั้นครูพยาบาลรักนะคะ รู้ว่าชีวิตคุณเนี่ยมีมูลค่าแล้วก็มีค่ามาก ไม่ต้องไปเสียเวลากับการที่จะต้องไปรักษาตัวเองจากโรคร้าย ที่มันจะเกิดขึ้นจากคุณใช้ยานานๆ คอร์สนี้นะคะ ราคาเต็มอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ แต่ในคลิปนี้ใครที่ดูคลิปอยู่นะคะ ให้ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท เพื่อให้ทุกคนเข้าถึงแล้วก็เอาเก้าโรคนี้ไปรักษาตัวเองนะคะ ครูพยาบาลรักเห็นความสำคัญแล้วก็กลั่นกรองวิชาพวกนี้จากประสบการณ์การทำงาน ประสบการณ์การศึกษาเรียนรู้แล้วก็เอาไปใช้จริงกับคนไข้ที่ได้ผลมาแล้ว ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยเอาไปดูแลแล้วก็รักษาตัวเองให้หายจากโรคนี้สำหรับใครที่สนใจนะคะ สามารถทักไป ไลน์แอดที่ขึ้นข้างล่างนี้ได้เลยค่ะ ราคาพิเศษที่ให้นี้นะคะให้ใน สามสิบ คนแรกนะคะ ที่ลงทะเบียนไปเท่านั้นนะคะสำหรับคลิปนี้ สุดท้ายนี้นะคะ ก็อยากจะบอกทุกท่านนะคะ แล้วก็ฝากบอกคนไทยที่ติดตามแล้วก็ดูคลิปนี้อยู่นะคะ อยากให้ทุกคนเนี่ยไม่ป่วยเป็นโรคเรื้อรังที่จะต้องมาใช้ชีวิตในการรักษาตัวเอง แล้วก็ทานยาต่อเนื่องเป็นเวลานานๆ มันมีวิธีการที่คุณสามารถรักษาตัวเองหายได้ ถึงแม้คุณจะเป็นโรคมาแล้ว หรือว่าคุณเริ่มเป็น หรือว่าคนที่ยังไม่ป่วยก็สามารถเอาไปป้องกันตัวเองได้ จะได้ไม่ต้องมาทรมานกับการเป็นโรคแล้วก็ใช้ยาอย่างยาวนาน ซึ่งมันจะมีผลเสียกับทั้งทางด้านสุขภาพจิต ความเครียดกังวลหลายๆอย่างหลายๆด้านที่มันจะเข้ามาในชีวิตคุณ สำหรับคลิปนี้ครูพยาบาลรักลาไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ